สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดพยูนบ้านฉางนะคะ เช่นเคยค่ะ เราพามาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ ด้วยความที่บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ใกล้ทะเลด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้แบบว่าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับลงทุน หรือว่าที่ดินสำหรับทำบ้านนะคะ ก็อยากให้เข้ามาดูตรงนี้นะคะ เลยเป็นเลยที่เลยชอบที่จะมาที่เนี่ยค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือราคาดีเนาะอย่างที่สองก็คือด้วยเป็นพื้นที่ที่ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่แล้วก็บรรยากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมอะค่ะเหมาะสำหรับการซื้อเก็บเหมาะสำหรับการทำที่อยู่อาศัยเนาะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินนะคะ เรามาที่นี่บ่อยๆ เพราะว่าทุกๆ แปลงที่เราแบ่งขายอะค่ะ เรามั่นใจค่ะว่าลูกค้าได้ประโยชน์ลูกค้าได้กำไรจากตอนซื้อเลยจริง ๆนะคะ ยิ่งแบบว่าท่านไหนที่แบบซื้อจากเราไปแล้วก็ทิ้งไว้ระยะยาวอะค่ะกำไรเนี่ยน่าจะเป็นเท่าตัวได้นะคะ ก็เลยแบบว่ามาที่นี่บ่อยๆเนาะเผื่อท่านไหนแวะเวียนมาค่ะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศดีๆของที่ดินแบ่งขายใกล้หาดพยูนบ้านฉางนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้มาคุยกันในเรื่องของถนนภาระจำยอมนะคะ ซึ่งวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่สถานที่จริงเลย เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ดั้งเดิมอะค่ะ เป็นภาระจำยอม ถนนทางเข้าเป็นภาระจำยอม ก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่เราจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องภาระจำยอมให้กับหลาย ๆ ท่านที่ไม่เคยรู้มาก่อน หรือว่าท่านไหนที่อาจจะเจอถนนภาระจำยอมอยู่ในปัจจุบันนะคะก็จะได้รู้ไปด้วยกัน แล้วก็จะได้แบบมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรที่เราได้สัมผัสกับถนนภาระจำยอมนะคะ ว่ามีความเสี่ยงยังไงไหมหรือว่ามีความกดดันใด ๆ หรือไม่นะคะ ในการใช้ถนนภาระจำยอมค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเอกสารให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นภาพจริงไปด้วยกันเนาะว่าถนนภาระจำยอมอะค่ะ มันเป็นลักษณะอย่างไรแบบไหนถึงเรียกว่าภาระจำยอมนะคะ ด้วยที่ดินแปลงนี้นะคะ ดั้งเดิมอะเราเป็น เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกันนะคะ ว่าถนนภาระจำยอมอะลักษณะคืออะไรยังไงเนาะ โอเค โอเค โอเคค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในถนนภาระจำยอมนะเราให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่า จริงๆ เวลาดูโฉนดที่ดินนะคะ หลายๆ คนนะคะ อาจจะสังเกตแค่รูปผังแปลงที่ดินใช่ไหมคะนี่คือเราเรียกว่าเป็นแผนที่นะคะ แผนที่ของที่ดินนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะ เวลาที่เราดูแผนที่ที่ดินนะคะ อย่าลืมนะคะว่าที่ดินทุกๆ แปลงมันจะต้องมีถนนสาธารณะอยู่ข้างหน้าเนาะอย่างเช่นแปลงนี้เนาะอย่างเนี้ยค่ะ ถนนมันก็จะต้องมีคำว่าถนนสาธารณะอยู่ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะคะ เวลาที่เราดูโฉนดที่ดินนะคะ คราวนี้อย่างแปลงของเรา 23 ไร่เนี่ย มันไม่มี สาธารณะอยู่ด้านใดเลยนะคะ ถ้าเราเจอลักษณะนี้อย่าลืมนะคะ ให้เราสังเกตไปก่อนนะว่าเอ๊ะให้สังเกตไปก่อนว่าเอ๊ะ ตรงนี้ทางเข้ามันอยู่ตรงไหน ถนนทางเข้ามันจะเข้าด้านไหนได้บ้างนะคะ ให้เราเอะใจไปก่อนอันดับแรกเนาะคือการเอะใจของเราหรือการตั้งคำถามของเราอะค่ะ เพื่อจะเป็นคำถามให้กับเจ้าของที่ว่า ปกติทางเข้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งถนนทุกๆแปลงที่ดินแต่ละแปลงทุกๆแปลงอะค่ะถ้ามันเป็นที่ดินที่สมบูรณ์แบบ มันจะต้องมีคำว่าถนนสาธารณะอยู่ด้านหน้า หรือถ้าไม่ใช่ถนนสาธารณะ มันก็ควรจะต้องมีเป็นลำรางสาธารณะ หรือคลองสาธารณะแบบนี้แหละค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าแปลงด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกได้ว่าที่ดินแปลงนั้นมีทางเข้า แต่ที่ดินแปลงนี้เริ่มต้นอ่ะเราต้องเอะใจไปแล้วว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันมีทางเข้าตรงไหนตรงไหนคือหน้าแปลงนะคะนี่คือเป็นแปลงที่เราแบ่งขายอยู่ปัจจุบัน แน่นอนอันนี้คือโฉนดแปลงใหญ่แปลงรวมอะค่ะจะเห็นว่า เขาไม่มีทางเข้าเลย แต่ค่ะพอเราไปสอบถามเราเห็นที่ดินปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปสอบถามเจ้าของที่ดินเนาะว่าปกติใช้ทางเข้าทางไหน ถนนเส้นนั้นเป็นถนนอะไร เพราะถ้าไม่เห็น แนวถนนสาธารณะในโฉนดที่ดินนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอะใจไป อีกอันหนึ่งก็คือว่าถนนทางเข้าเป็นภาระจำยอมหรือเป็นทางจำเป็น หรือเป็นทางเกวียนที่แบบว่าหรือว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ตาบอดแบบนี้นะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องตั้งคำถาม แต่บังเอิญว่าพอเราไปถามแบบปุ๊บเนี่ยเจ้าของที่ดินท่านก็ดีใจดีนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าที่ดินของเราเนี่ยเราใช้ ทางเข้ามาเป็นถนนภาระจำยอม ภาระจำยอมคือเข้าฝั่งนี้มาชนที่พอดีเลย ซึ่งถนนภาระจำยอมหรือว่าความที่เป็นภาระจำยอมอะค่ะ ถ้าจะถูกต้องตามกฎหมาย หรือเป็นที่รับรองโดยกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการสลักหลังโฉนดที่ดิน หรือจะต้องมีเอกสารที่ชัดเจนนะคะ คราวนี้เราก็เลยไปขอเอกสารมาว่า ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ติดกับเรานะคะ ซึ่งจะมีหลักหมุดประมาณหมุดอันนี้ค่ะ หมุดอันนี้ที่ติดกับเราเนี่ยค่ะหมุดประมาณหมุดอันนี้ติดกับเรา ทีนี้หมุดอันนี้ติดกับเราเนี่ยตรงนี้แหละค่ะคือจุดที่เป็นภาระจำยอม ทีนี้เราก็เลยเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่านี้มันคือภาระจำยอมจริงๆ เราก็เลยไปขอดูเอกสารที่ระบุ ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ เขาก็จะระบุไว้หลังโฉนดแบบนี้ว่า เนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะเผื่อท่านไหนไม่เคยเจอเนาะก็จะได้เห็นไปด้วยกันว่าภาระจำยอมของโฉนดเลขที่ 97 แปลงนี้ อันนี้ก็คือโฉนดแปลงที่เราจะแบ่งเป็นภาระจำยอมให้กับเรานะคะ ว่าเขาก็จะเขียนไว้ว่าภาระจำยอมโฉนดเลขที่ 97 บางส่วนอยู่ในภาระจำยอม เรื่อง ทางเดินหรือทางรถยนต์ ใช้ ทางเดินทางรถยนต์ไฟฟ้าประปาบางส่วนไม่มีโทรศัพท์ ถนนสาธารณูปโภคอื่นๆของโฉนดที่ดินเลขที่ 3530 ก็คือที่ดินแปลงนี้นะคะตำบล พลาอำเภอพลาตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเพื่อให้ สัญจรผ่านเข้ามายังแปลงที่ดินนี้ลงวันที่ 25 มีนา 2555 แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นการสลักหลังโฉนดไว้ที่ชัดเจนนะคะว่าเขาได้แบ่งที่ดินบางส่วนเอาไว้ให้เพื่อจะเป็นทางภาระจำยอมเพื่อจะเข้ามาที่ดินแปลงนี้แบบนี้แหละค่ะถือเป็นภาระจำยอมที่ถูกต้องรองรับโดยกฎหมายรองรับโดย สำนักงานที่ดินแบบนี้นะคะก็คือนั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์เต็มที่ซึ่งคำว่าภาระจำยอมเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการจำกัดสิทธิ์ในการใช้งานเนาะจำกัดสิทธิ์ในการใช้งานหมายความว่าอย่างแปลงนี้ค่ะก็จำกัดสิทธิ์ในการใช้งานระหว่างแปลงนี้ที่ใช้เป็นทางเข้า กับแปลงอีกแปลงด้านนี้ ที่เขาแบ่งที่ดินของเขาเพื่อทำเป็นภาระจำยอมให้กับเราแบบนี้ค่ะนั่นหมายความว่าคนที่จะใช้เส้นทางตรงนี้เข้าออกได้ก็คือจะมีแปลงนี้กับแปลงที่เขาแบ่งที่ดินให้กับเราเท่านั้นเองนี่เรียกว่าเป็นภาระจำยอมในการจำกัดสิทธิ์เพราะว่าภาระจำยอมอะค่ะไม่ใช่สาธารณะไม่ใช่ทุกคนจะผ่านเข้าออกได้เนาะนั่นหมายพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียตามมาก็คือเวลาที่มีการพัฒนาปรับปรุงจากส่วนราชการหรือส่วนอบต.เทศบาลแบบนี้แหละค่ะเขาก็จะมองข้ามตรงนี้ไปเลยเพราะเขาถือว่าไม่ใช่สาธารณะเพราะเขาถือว่าไม่ได้เป็นสมบัติส่วนรวม ยังถือเป็นสมบัติส่วนบุคคลที่อาจจะใช้ร่วมกันระหว่าง ทรัพย์คนที่หนึ่งหรือทรัพย์คนที่สองแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของภาระจำยอมมันเป็นข้อด้อยนะคะแต่ว่าข้อดีก็คือว่าอย่างน้อยๆแปลงที่ใช้ภาระจำยอมก็ยังมีเส้นทางเข้าออกได้มีเส้นทางสัญจรไปมาได้นะคะนี่ก็มีทั้งข้อดีข้อด้อยเนาะสำหรับท่านไหนที่จะใช้ภาระจำยอมตรงนี้นะคะก็มันต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างในการที่จะประกอบการเช่นที่ดินของเราเนี่ยไม่ได้มีทางออกสู่สาธารณะเราอาจจะไปขอซื้อแปลงข้างเคียงที่มีทางที่จะไปสาธารณะได้นะคะหรืออีกมุมนึงคือดั้งเดิมเราไม่มีทางเชื่อมกับถนนสาธารณะอยู่แล้วแต่ บังเอิญแปลงที่อยู่ติดกับเราเนี่ยเขาไม่มีคนอยู่อาศัยเราก็อาศัยเส้นทางตรงนั้นผ่านไปมาผ่านไปมาเป็นระยะเวลาแรมปี 4-5 ปีจนกระทั่งตรงนั้นน่ะหลายๆคนเข้าใจว่ามันเป็นถนนแบบนี้แหละค่ะก็เลยแบบตรงนั้นก็จะสามารถไปขอจดทะเบียนเป็นภาระจำยอมได้นะคะคือเจ้าของที่ตรงนั้นก็จำยอมเหมือนยอม จำยอมที่จะให้ตรงนั้นเป็นถนนสาธารณะนะคะแต่ว่าก็ต้องคุยกันอีกทีนึงว่าจะมีค่าใช้จ่ายมีค่าเสียเวลาหรือ มีค่าเสียหายจากที่ดินแปลงนั้นหรือไม่ก็ต้องมาคุยกันอีกทีนึงเนาะทำให้ตรงนี้นะคะตรงที่ดินของเราที่เป็น23ไร่ตรงนี้ค่ะพอตรงนี้เป็นเฉพาะภาระจำยอมเข้ามาเราก็เลยจำเป็นจะต้องไปซื้อทางเพิ่มที่มาจากซอยพยูน 6/1 อะค่ะซึ่งก็จะมาเข้าฝั่งนี้ มาตรงนี้นะคะเพื่อจะทำเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะทำให้แบบปัจจุบันนะคะเราก็จะสามารถใช้ทางเข้าที่เป็น 6/1 นะเข้ามาทางนี้ได้เนาะนี่ก็คือเป็นเรื่องของทางเข้าที่เราทำเข้ามานะคะแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นภาระจำยอมด้านนี้ด้านเดิมอะค่ะดั้งเดิมอะก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้อยู่ถือว่าเป็นทางลัดไปนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของภาระจำยอมนะคะเดี๋ยวเราไปดูสภาพจริงของภาระจำยอมตรงนี้กันนะคะว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็คุยกันเรื่องภาระจำยอมไปด้วยกันอีกทีนึงเนาะโอเคไปดูด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ก็ตรงนี้จะเป็นถนนที่เชื่อมไปยังถนนภาระจำยอมของเรานะคะ เชื่อมไปที่เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นถนนในโครงการเนาะแล้วก็ยาวไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ในโครงการของเราเนี่ยเราทำที่8 เมตรนะคะ แต่ว่าพอเป็นถนนภาระจำยอมอ่ะเราทำไปที่ดั้งเดิมอ่ะเขามีอยู่ที่4 เมตร เราไปขยายไม่ได้นะคะ ถ้าเราขยายเราก็ต้องไปซื้อเพิ่มเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อค่ะ เราแค่ขยายเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของภาระจำยอมค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ย ที่ดินที่อยู่ใกล้กันอ่ะเขาไปถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวพาเดินดูเผื่อท่านไหนที่แบบว่า <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กลับไปเอากุญแจรถก่อน <laughs> ขอโทษทีค่ะ ขออนุญาตกลับไปเอากุญแจรถก่อน ค่ะ นี่แหละค่ะก็จะเป็น ที่ดินแปลงที่เราแบ่งขายนะคะ อยู่ในใกล้หาดพยูนนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาความคุ้มค่าของที่ดินค่ะ แปลงนี้ถือว่าคุ้มค่าในเรื่องของราคามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้จริงๆคุยเรื่องภาระจำยอมนะคะ แต่ว่าก็ไหนๆก็มาดูที่ดินจริงแล้วเนาะก็ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศจริงไปด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าคำว่าภาระจำยอมอ่ะส่วนหนึ่งมันก็เกิดจาก สมัยก่อนเจ้าของดั้งเดิมอะค่ะ ที่เขาแบบตกลงร่วมกันว่าจะให้สิทธิ์ผ่านอะไรยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นแปลง B8 นะคะ ท่านไหนที่เข้ามานะคะ ด้านในสุดก็คือเป็นแปลง B8 ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เราทำเป็นแปลงแปลงละไร่แปลงละไร่นะคะ ตรงนี้สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูภาระจำยอมกันนะคะ ภาระจำยอมก็คือการจำกัดสิทธิ์นะคะจำกัดสิทธิ์ให้ใช้ประโยชน์ ระหว่างบุคคล อาจจะสองบุคคลขึ้นไปนะคะสองบุคคลขึ้นไปก็คือคนที่ เป็นแปลงที่ดินที่ยอมให้ผ่านกับแปลงที่ดินที่เข้าไปถึงนั่นเองค่ะนี่เรียกว่าเป็น ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาระจำยอมตรงนั้นนะคะต้องมีการยินยอมร่วมกันนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆก็จะไป แบบยกเป็นภาระจำยอมเลยไม่ได้ ต้องมี ความจำเป็นต้องมี เรื่องราวที่จะสามารถไปขอเพื่อจะทำเป็นภาระจำยอมได้อย่างตรงนี้ค่ะ4 เมตรนะคะ ดั้งเดิมเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นทางเข้าไปยังแปลง 23 ไร่ของเราเนี่ยค่ะ ด้านในก็คือ 23 ไร่ ตรงนี้เป็นเส้นทางเดิมที่ระบุว่าเป็นภาระจำยอมเข้ามา ซึ่งภาระจำยอมของเราถูกระบุไว้ในโฉนดแปลงนี้นะคะโฉนดแปลงนี้คือ 45 ไร่ ที่เขายินยอมให้ใช้ส่วนที่เป็น ความกว้าง 4 เมตรตรงนี้ ซึ่งเราจะต้องแบ่งเนื้อที่ส่วนหนึ่งจากโฉนดแปลงนี้ค่ะ เพื่อมาทำเป็นภาระจำยอม แล้วก็ เข้ามาถึงแปลง 23 ไร่ของเราที่เราแบ่งขายค่ะ เนี่ยแหละค่ะเลยถือว่าตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ ในโฉนดแปลง 23 ไร่เลยจะไม่มีคำว่าสาธารณะถนนสาธารณะ เพราะถนนทางเข้าเราเป็นภาระจำยอมค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือความกว้าง4 เมตรของถนนเรา ก่อนหน้านี้เราถมดินมาแล้วนะคะเอาดินลูกรังมาลงค่ะแต่ว่าด้วยความที่ตอนฝนตกนะคะ น้ำเขาจะไหลไปด้านนี้เนาะเพราะว่านี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าแปลงของเราเป็นเนินหลังเต่าพอฝนตกเยอะๆน้ำไหลไปตรงนี้ก็เนี่ยค่ะชะล้าง ดินของเราเนี่ย ไหลไปตามกระแสน้ำเลยค่ะเดี๋ยวต้องมาเสริมให้นะคะท่านไหนที่จะมาเส้นทางลัดตอนนี้รถเก๋งอาจจะมาไม่ได้นะคะรถกระบะอาจจะมาได้อยู่เนาะ นี่แหละค่ะเป็นถนนภาระจำยอมดั้งเดิมของแปลง23ไร่นะคะ แปลง23ไร่เป็นถนนเส้นนี้คือกว้าง4เมตรค่ะ ตอนนี้เสาเขตสีแดงตรงนี้ก็คือเป็นแนวแปลงนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ตรงต้นซอยฝั่งนี้นะคะเขาก็กำลังจะทำโครงการจัดสรรเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะก็จะมีทีมช่างกำลังจะทำรั้วนะคะ เดี๋ยวเราไม่ได้เดินไปค่ะเนี่ยค่ะความกว้างอยู่ที่4เมตรเนี่ยด้านในกำลังจะทำรั้วเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปถามก็ได้ แป๊บนึงนะคะ โอเค เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นความกว้างอยู่ที่4เมตรนะคะยาวไปด้านในเลยนะคะนี่คือความกว้างของถนน โทษนะคะตรงนี้รถผ่านไปได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมรถเก๋งไปได้ไหมคะ แฉะไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะอ๋อพี่ค่ะอันนี้เขาทำโทษนะคะเขาทำรั้วไว้แล้วเขาจะทำหมู่บ้านไหมหรือทำรั้วไว้อย่างเดียว
ทำหมู่บ้าน
ทำหมู่บ้านใช่ไหมอ๋ออันนี้คือรั้วก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็จะทำโครงการต่อเนื่องเลยไหม หรือ
อันนี้โครงการที่เท่าไหร่ สร้างรั้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้น บ้านตัวอย่างตรง
ตรงไหนคะ
ตู้คอนเทนเนอร์
ตรงด้านหน้าเหรอคะ อ๋ออันนี้เป็นทีมงานพี่เหมือนกันใช่ไหมที่จะทำ อ๋อโอเคค่ะ พี่แล้วตรงด้านหลังเนี่ยเขาจะทำถนนให้ไหมเขาจะเทคอนกรีตให้ไหมด้านหลัง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผม
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมของพี่เป็นทำบ้านอย่างเดียว
ครับ เนี่ยคือกั้นรั้วเสร็จก็
ค่ะก็จะขึ้นโครงการบ้านเลยขึ้นบ้านหลังแรกเลย
ครับ
เขาทำกี่ตารางวาคะพี่
ร้อย
100เหรอ แต่ละหลังใช่ไหมคะ กี่ชั้นอะ
มันจะมีชั้นเดียวกับสองชั้นขึ้นอยู่กับ คนที่จะซื้อ
อ๋อขึ้นกับคนจะซื้อค่ะแต่ว่าเราหลังแรกขึ้นกี่ชั้นคะ
น่าจะสองชั้น
สองชั้นนะคะอ๋อค่ะ ก็ดีเลยนะคะ
น่าจะไปขึ้นเนี่ยนี่นะตรงนี้
ตรงด้านหน้านะคะ
ครับ
แล้วทีมงานพี่เหมือนกันใช่ไหม อืม แล้วตรงนี้ตรงรั้วเนี่ยค่ะกำหนดเสร็จประมาณเมื่อไหร่คะพี่รั้ว
น่าจะอาทิตย์กว่า
อาทิตย์ก็เสร็จแล้วเนาะ อืมโอเค อ๋อแสดงว่าดินนะคะมันก็จะไหลแค่ตรงนี้เนาะใช่ไหมตรงนั้นมันก็ไม่ได้ไหลไปไหนแล้วเนาะใช่ไหม
เพราะ ด้านในนั้นเทคานหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
อันนั้น ไอ้ส่วนนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
อ๋อค่ะ โอเคโอเค
แต่มันเป็นถนนผ่านไปได้
เออใช่ใช่มันจะ4 เมตรแล้วค่ะพี่แต่แค่อยากรู้ว่ามันแฉะไหม คนหนูอะ
ข้างหน้านู่นนะน้ำขัง
อ๋อฝั่งข้างตรงใกล้ๆกับคอนกรีตใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแสดงว่ารถไปทางนั้นไม่ได้อืม
รถเก๋งลำบากหน่อย
ลำบากหน่อยโอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
นี่มาสำรวจ
มาสำรวจใช่ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะเราใช้ทางเนี้ยเป็นทางเข้าไปด้านในเนาะ เนี่ยค่ะตรงเนี้ยหนูก็เอาดินมาลงให้ที่ทำเป็นแนวถนนนะคะแต่คราวนี้ฝนตกอ่ะน้ำมันก็
ไหลลงไปนี่หมดเลย
ใช่ ใช่ลงไปนี่หมดอะ เดี๋ยวต้องเอามาเสริมอีก อืม โอเคค่ะ นี่แหละค่ะเป็น ค่ะ ข้างในค่ะพี่ถ้าแบบมีพี่มีลูกค้าสนใจที่ดินข้างในบอกได้นะแบ่งเป็นแปลงละไร่ค่ะพี่ไร่ละ3 ล้าน ค่ะ ข้างในจะแบ่งเป็นล็อกค่ะก็ทั้งข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นถนน8 เมตรเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเป็นทางลัดที่จะไป หน้าโครงการพี่อะค่ะ อืม ค่ะแต่ครั้นี้ก็ลองมาดูก่อนเพราะว่าเห็นฝนตกเนาะเดี๋ยวก็คงต้องเอาดินมาเสริมอีกทีหนึ่ง ค่ะ เผื่อพี่มีเพื่อนรู้จักนะคะสามารถแนะนำมาข้างในได้ ค่ะไร่ละ3 ล้าน เดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเค อันนี้เป็นภาระจำยอมนะคะเป็นทางเดิมเนาะที่เราเอาเข้าไปยังที่ดินแปลงที่ดินของเราค่ะคือภาระจำยอมดั้งเดิมอะค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะ ค่ะพอใช้คำว่าจำยอมเนาะข้างในก็คือสามารถที่จะผ่านเข้าออกได้ แล้วก็สามารถที่จะทำการเกษตรขนผลผลิตการเกษตรออกมาด้านนอกได้แบบนี้แหละค่ะเขาก็เลยแบบโอเคคือ ตกลงร่วมกันแล้วก็มีความยินยอมพร้อมใจกันว่าเอา4 เมตรเพื่อให้เป็นทางเข้าออกเพื่อเป็นการแบบเส้นทางเชื่อมไปยังสาธารณะเขายินยอมกันได้ค่ะแต่พอมาถึงสมัยปัจจุบันพอเวลาที่เราจะขายเพื่อจะพัฒนาเป็นโครงการต่างๆใช่ไหมคะมีผู้อยู่อาศัยมากขึ้นหรือพัฒนาเป็นโครงการที่อยู่อาศัยมากขึ้น ความกว้างของถนนเพียงแค่4 เมตรเนี่ยอาจจะไม่พอค่ะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ ทำให้เราจะต้องไปขยายถนนจากฝั่ง ซอยพยูน 6/1 มานี่แหละค่ะเลยเป็นที่มาที่ไปของ ภาระจำยอมแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของแปลงนี้ที่ทำไมเราถึงต้องมีทางเข้า2ทางนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือภาระจำยอม มีบางท่านอาจจะสงสัยว่าภาระจำยอมมันยกเลิกได้ไหมสามารถยกเลิกได้ค่ะขอแค่ สมมุติว่าเราอยากจะยกเลิก ภาระจำยอมก็คือ คนที่ยอมหรือคนที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงที่ยอมให้ผ่านนะคะที่ทำยอมให้เป็นถนนภาระจำยอมนั้นกับผู้ที่ใช้ประโยชน์จากถนนภาระจำยอมนั้นตกลงร่วมกันว่า ไม่เอาแล้วหรือไม่ใช้ภาระจำยอมนั้นแล้วก็สามารถยกเลิกได้ค่ะคือแค่แบบสองฝ่ายที่ได้ใช้ประโยชน์จากภาระจำยอมอะค่ะต่างฝ่ายต่างเห็นตรงกันว่าให้ยกเลิก ก็สามารถไปเซ็นเอกสารยกเลิกที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะคะ หรืออีกมุมนึงถ้าเกิดเวลาเราจะยกเลิกค่ะก็คือทำได้ก็คือ แม้ว่าอย่างเช่นสมมุติเส้นนี้เป็นภาระจำยอมอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันไม่มีคนใช้งานคือไม่มีการใช้งานไม่มีการสัญจรไปมาแล้วปล่อยให้หญ้ารกปล่อยให้แบบมีต้นไม้ขึ้นจนแบบไม่เหลือสภาพความเป็นถนนภาระจำยอมแล้วเจ้าของที่ดินที่ใช้ตรงนั้นนะคะก็สามารถไปเซ็นยกเลิกได้เพราะว่าให้เหตุผลว่า ไม่มีการ สัญจรไปมาหรือไม่มีการใช้ประโยชน์จากภาระจำยอมนั้นแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ นี่ก็คือความเป็นภาระจำยอมนะคะท่านไหนที่กำลังจะเจอสถานะแบบนี้หรือเจอสภาวะแบบนี้ค่ะก็เพียงแค่เราเข้าใจเนาะแล้วก็มันก็จะมีทางออกมีทางแก้ไขได้ค่ะเรื่องภาระจำยอมไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะเป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้เคลียร์กันได้ อยู่ที่ว่าเราคุยกันเข้าใจไหมแล้วก็เราเข้าใจในความเป็นภาระจำยอมหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะก็เราไม่คิดจะยกเลิกภาระจำยอมนะคะเพราะว่า ยังถือว่าได้ประโยชน์กับลูกบ้านของเราอยู่ยังถือว่าแปลงนี้ถ้าเกิดมีลูกบ้านมาซื้อที่นี่นะคะ ก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะเป็นเส้นทางเข้าออกนะคะตรงภาระจำยอมนั้นแล้วก็เป็นทางหลักที่มาจาก 6/1 ก็ยังสามารถเป็นทางเลือกในการเข้าออกแปลงที่ดินได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่มีการยกเลิกแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ อีกอย่างก็คือยังได้ใช้สัญจรไปมาได้ แล้วก็เราก็ทำแนวถนนไว้ให้ชัดเจนแล้วและยิ่งแบบตรงหน้าปากซอยตรงนั้นนะคะมีโครงการบ้านจัดสรรเกิดขึ้นมาแล้วเราก็เชื่อได้เลยค่ะว่าลูกค้าที่ซื้อจากเราตรงนี้ อาจจะใช้ประโยชน์จาก เส้นทางตรงข้างโครงการจัดสรรนั้นเพื่อเป็นเส้นทางเข้าออกอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะท่านไหนที่สนใจที่ดินประมาณเริ่มต้นที่1ไร่ก็สามารถเข้ามาจับจองเข้ามาดูได้นะคะอยู่ใกล้หาดพยูนค่ะเส้นทางหลักก็คือเข้ามาที่ซอยพยูน 6/1 นะคะส่วนเส้นทางรองก็คือเนี่ยค่ะไปฝั่งนี้เมื่อกี้ที่เราพาเดินไป นะคะถ้าท่านไหนที่เข้ามาทางพยูน10อะค่ะ ขับเข้ามาในซอยพยูน10อะมองขวามือจะเห็นเป็นกำแพงค่ะซึ่งกำแพงที่เขากำลังก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นโครงการจัดสรรนะคะเมื่อกี้ที่ไปคุยกับช่างมาก็น่าจะขึ้นหลังจากกำแพงเสร็จประมาณอีก1สัปดาห์ก็จะขึ้นบ้านตัวอย่างหนึ่งหลังแรกนะคะ ก็จะมีเป็นบ้านทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทำเลหนึ่งแต่ราคาเนี่ยยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะแต่เชื่อได้เลยค่ะว่า ต้องเป็น2ล้านปลายแน่ๆในโซนนี้นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยถ้าเทียบต่อตารางวาแล้วเนี่ยมาทำบ้านขายก็น่าจะมีกำไรเยอะเหมือนกันนะคะราคาไร่ละ3ล้านยังมีช่องว่างทางการตลาดให้ท่านไหนที่กำลังมองหาความคุ้มค่าของการลงทุนที่ดินนะคะมาลงทุนต่อได้ค่ะเนี่ยค่ะ พื้นที่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้ที่เราไถนะคะไม่ใช่ว่าไถจะปลูกมันนะคะไถเอาไว้เพื่อแบบกลบหญ้านั่นเองค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราพาทุกท่านมาดูหญ้ามันจะเยอะเนาะก็จะมองไม่เห็นระดับดินเลยแต่ตอนนี้พอเราไถกลบหญ้าไปแล้วเนี่ยก็เห็นระดับดินชัดเจนนะคะแล้วก็เห็นความอุดมสมบูรณ์ของดินพอสมควรก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่แบบชอบปลูกต้นไม้นะคะดินแบบนี้น่าจะปลูกต้นไม้ดีแล้วก็ต้นไม้ก็จะงามมากๆนะคะแล้วเนี่ยเห็นไหมคะบรรยากาศตอนเย็น เนี่ยค่ะเข้ามาก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าขนาดแปลงแต่ละแปลงเนี่ยเรามีเสาเขตแบบนี้ไว้ให้นะคะ มีเสาเขตไว้ให้ก็จะเห็นแนวแปลงชัดเจนเลยว่าแต่ละแปลงเนี่ย จากไหนถึงไหนกว้างเท่าไหร่แต่โดยประมาณนะคะอยู่ที่29เมตรนะคะแต่ละแปลง29เมตรความกว้างของหน้าแปลงค่ะแล้วก็ด้านลึกประมาณ50กว่าเมตรค่ะ นี่เลยบรรยากาศโดยรอบจากตรงนี้ไปนะคะถ้าเกิด ท่านไหนที่จะไป ทำงานที่นิคมมาบตาพุดนะคะก็ประมาณไม่เกิน 10-15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะในโซนที่เป็นถนนเลียบทะเลที่จะไปนิคมมาบตาพุดนะคะก็มีทั้งร้านอาหารร้านตามสั่งร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นนะคะแล้วก็เห็นไหมคะตึกสีเขียวๆด้านหน้านั่นก็คือเป็นอาคารสำนักงานของอบต.ตำบลบ้านฉาง นั่นแหละค่ะซึ่งจะมีทางเข้าออก2เส้นทางก็คือถนนเลียบทะเลกับถนนที่มาจากซอยพยูน10นะคะ นี่เลย แล้วก็ใกล้เคียงตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ อีกมุมนึงนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินไว้ลงทุนในเขตบ้านฉางนะคะแน่นอนว่าเดือนนี้เดือนมิถุนาเนี่ยจะเป็นเดือนอีกที่มีการเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงพื้นที่บ้านฉางอีกเดือนนึงนะคะเพราะว่าจะเริ่มมีการเซ็นสัญญาก่อสร้างในสนามบินอู่ตะเภานะคะแล้วก็วันที่6คือพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการเซ็นสัญญาทำ เส้นทางด่วนเนาะที่เป็นควบคู่ขนานกับทางด่วนสาย7อะค่ะที่มีข่าวออกมาแล้วว่าพรุ่งนี้จะเริ่มเซ็นสัญญานั่นก็คือจะเป็นอีกโครงการหนึ่ง นะคะที่ส่งผลให้พื้นที่บ้านฉางอะค่ะ มีโอกาสเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีผู้คนจากต่างถิ่นนะคะเข้ามาทำการค้าเข้ามา ทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะดังนั้นเรามาจองพื้นที่ก่อนเราก็จะได้ประโยชน์กว่าแล้วก็จะได้กำไรก่อนคนอื่นนะคะสนใจแปลงนี้ติดต่อเรามาได้นะคะ โอเคค่ะ ก็สรุปรวมให้ทุกท่านได้รับทราบอีกทีนึงก็คือในเรื่องของถนนภาระจำยอมนะคะมันก็คือ การจำกัดสิทธิ์ของถนนหรือการจับสิทธิ์จำกัดสิทธิ์ของพื้นที่นั่นเองค่ะระหว่าง ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินเองแล้วก็ผู้ที่ใช้ประโยชน์จากที่ดินแปลงนั้นนะคะซึ่งในภาระจำยอมเนี้ยค่ะสามารถที่จะทำเป็นอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรืออย่างถูกต้องตาม ถูกใช้คำว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันนะคะคือสามารถไปจดทะเบียนหรือไปสลักหลังโฉนดได้ที่สำนักงานที่ดินทุกที่ได้เลยค่ะสมมุติว่าเรามีความจำเป็นจะต้องทำถนน จะต้องแบ่งพื้นที่ของเราเป็นภาระจำยอมค่ะก็ไปจดสิทธิ์ให้เรียบร้อยที่หลังโฉนดเรียบร้อยที่สำนักงานที่ดินนะคะเพื่อไม่ให้แบบหลายๆคนมาถือสิทธิ์กับเราเพราะในถนนภาระจำยอมอะค่ะจะมีการระบุชัดเจนว่าเราให้ขนาดเท่าไหร่ให้ใครในการผ่านนะคะเพราะว่าพอเป็นภาระจำยอมอะค่ะถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ใช้ร่วมกันระหว่างคนใดระหว่างเจ้าของสิทธิ์เดิมกับคนที่ใช้ประโยชน์จากสิทธิ์นั้นนะคะแล้วก็ภาระจำยอมก็สามารถยกเลิกได้ถ้าเมื่อไหร่ที่สองฝ่ายตกลงกันได้ว่าจะไม่ใช้ตรงนั้นแล้วหรืออย่างสมมติแปลงนี้ค่ะมีทางเข้าทางออกอื่นแล้วจะไม่ใช้ภาระจำยอมในปัจจุบันก็สามารถไปแจ้งกับเจ้าของที่ดินแปลงนั้นได้แล้วก็ไปยกเลิกที่สำนักงานที่ดินได้เลยหรืออีกมุมนึงถ้าเกิดสามารถยกเลิกได้ก็คือว่าภาระจำยอมตรงนั้นเราไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้สัญจรผ่านไปมาแล้วก็สามารถยกเลิกได้หรือมันไม่เหลือสภาพความเป็นภาระจำยอมคือสมมุติว่าดั้งเดิมเราทำเป็นถนนใช่ไหมคะแต่มันไม่เหลือสภาพความเป็นถนนแล้วไม่เหลือความเป็นถนนหมายความว่ามันมีต้นไม้บังมันมีต้นไม้ต้นใหญ่เกิดขึ้นเยอะแยะเลยซึ่งถามว่าตรงนี้เป็นถนนหรือเปล่าก็จะไม่สามารถผ่านได้เข้าออกได้เพราะมันมีต้นไม้อะไรต่างๆบังแบบนี้ค่ะอันนั้นก็คือสามารถยกเลิกได้เลยนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของถนนภาระจำยอมค่ะหวังว่าวันนี้อาจจะได้สาระในเรื่องภาระจำยอมบ้างนะคะหรือท่านไหนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของถนนภาระจำยอมหรือภาระจำยอมในมุมอื่นๆก็สามารถเขียนแชร์ประสบการณ์เรามาได้นะคะเผื่อเราจะได้นำมาเล่าให้กับท่านอื่นได้ฟังไปด้วยกันจะได้มีความรู้ไปด้วยกันนะคะแต่สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินสวยแปลงนี้นะคะที่อยู่ใกล้หาดพยูนบ้านฉางก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะตามเบอร์โทรในหน้าช่องได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็จะมีใส่พิกัดไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนจะลองเข้ามาดูเช้ากลางวันเย็นสามารถเข้ามาดูได้นะคะแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดท่านไหนมีกระบะนะคะก็เข้ามาจากถนนซอย6/1แล้วสามารถขับทะลุไปที่ด้านกลางโครงการเพื่อจะไปที่ ถนนพยูน10ได้เลยนะคะจะได้เห็นบริเวณโดยรอบค่ะว่าแถวนี้มันมีโอกาสในการเติบโตมากแค่ไหนและแถวนี้ถ้าเกิดเราจองกันไว้ก่อนเนี่ยในภายภาคหน้าเนี่ยกำไรมันจะสูงขึ้นแค่ไหนสามารถประเมินจากสิ่งที่เราเห็นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ